โอ้ summer เกินเฮ้ยเธอเธอไอ้นี่ไฟไฟป่าอะไรไอ้นี่ได้ปะเธอโดนปะแถวบ้าน
Summer ครับ <chuckles> อะไรครับ
เออไฟป่าเธอเธอพูดได้ปะ
เธอโดนไฟป่าอะไรปะ ไฟป่าอะไรไหม อ่าเป็นห่วงเป็นห่วงเลยนะ
ได้ <chuckles>
หยุดหรือยังอ่ะหยุดหรือยัง
พูดไปแล้ว
ยังเลยครับยังยัง
ยังไม่หยุดอีกเหรออ๋อโอเคโอเคดีดีอันนี้ดี
แต่ว่าน้องก็พูดรอบที่แล้วก็พูด
เอาจริงไหมงั้น
แต่ว่าน้องก็พูดตลอดไงเออน้องเลยชื่นชม
แต่อันนี้มันแผ่นดินไหวไฟป่านะ
อันนี้เรามาในฐานะ friend ไหมน้ำปิง
ไม่ครับ
ไม่ไม่
หรือว่า
มาร่วมงาน
ร่วมงาน
ร่วม
เฉยๆ ร่วม
เฉยๆ
งานอ๋อ
งานเฉย
อ่าโอเคไปนะ
ไหนอยากน้องก้าวเข้า
โอเคปะเอาวันนี้ฮะความรู้สึกฮะเป็นไงบ้างฮะมาร่วมงาน
อ่ะ น้ำปิงมาร่วมงาน CeraVe ลูกเป็นไงบ้าง
ๆรู้สึกดีใจมากๆครับ จริงๆได้มีโอกาสไปไลฟ์กับทาง CeraVe หลายรอบ แล้วก็ร่วมงานกันมาตลอดนะครับ รู้สึกว่าเป็นอีก product หนึ่งที่ ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่แนะนำ แล้วก็แบบ
อืม
พี่ๆ beauty blogger อะไรเงี้ยแนะนำตลอดก็เลยใช้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็น real user อยู่แล้ว เพราะว่าใช้เอง
อืม
ก็เลยดีใจที่ได้มางานนี้
อ่า
อ่า
คือจะได้ขอกลับบ้าน
ส่วนตัวชอบใช้อะไรที่สุดแบบผลิตตัวไหนเลย
<laughs>
จริงๆ ชอบใช้ moisturizer ครับตัว
อืม
พี เอ็ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว cleanser ที่แบบดีมากๆ ตอนนี้เขาก็ออก cleanser ตัวที่แบบว่า
ใช้ใช้จริงเลย
ตัวใหม่ที่มีในงานวันนี้ด้วย ก็รู้สึกว่า
อ่า
โอ้ เหมาะมากอยากจะได้กลับสักหนึ่งขวด
ครับ เออปก
อืม
<chuckles>
ติแล้วมีวิธีการดูแลรักษาผิวหน้ายังไงบ้างฮะถ้าถ้าส่วนตัวเรา
ส่วนมากก็จะ เอ่อ ให้ความสำคัญกับการ อ่า รักษาความสะอาด
อืม
คือต้อง double cleanser เราเช็ดหน้าหนึ่งที แล้วก็ อ่า ล้างหน้าหนึ่งที ซึ่ง
ครับ
ตัว CeraVe เขามีตัว moisturizer ที่ดีเป็นเสริมปราการผิวอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่จะไปเสริมตัวนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบให้ชุ่มชื้นแล้วก็ให้สะอาดครับ
ครับ อืมอืมอ่ะฝากเชิญชวนหน่อยครับลูกใครมาลองใช้กันหน่อยนะ
ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของ CeraVe นะครับ ได้ที่สยามเลยนะครับ มาเป็นวัยรุ่นสยามแล้วก็แวะมาที่นี่ได้
อืม
เห็นพี่ๆ เขาบอกว่ามีของแจกด้วยเยอะมาก ทั้งตัวแบบ cleanser แล้วก็ทั้งตัวของ moisturizer ด้วย ยังไงก็
เป็นแบบ
ฝากทุกคนมาเล่นด้วยนะ นี่มีให้จับอะไรด้วยใช่ไหม
เออเออ
เออมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
นี่แล้วก็มาเจอ friend ของเราด้วยนี่นุนิว
อ่า
เอออ่ะ
นะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับอ่ะ
โอเคน้ำปิงจ๋าขออัปเดตสถานการณ์ไฟป่าหน่อยนิดนึง
ลูกไป อืม
อ่า
เราเป็นคนหนึ่งที่คออพูดเรื่องนี้มาตลอดเลย
ครับ จริงๆก็ รู้สึก เอ่อ ดีใจแล้วก็เกินความคาดหมายไปมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราบอกเนาะ เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องมีคนมาได้ยินเรามากขนาดนั้น เพราะว่าเรายังไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
มีผลงานหรือว่าทุกคนจับจ้องขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าดีใจที่สิ่งที่เราพูดไปมัน
อืม
impact มันไปมากกว่าแค่
อืม
ร้อยสองร้อยแชร์ พันสองร้อยคนอะไรเงี้ย มัน มันไปไกลมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยคือเราก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะให้ทุกคนได้มาสนใจเรื่องประเด็นนี้
อืม
จวบจนถึงวันนี้ตั้งแต่ที่พูดไปก็ ก็รู้สึกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้น แล้วก็
อืม
โอ้
ในเรื่องของแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้แบบ ขึ้นมาแบบ ขนาดนั้น ก็ ก็ยังหวังใจลึกว่ามันก็ยังจะเป็นประเด็นที่เรายังจะพูดถึงกันไปอยู่ครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่าแบบเป็นไงบ้าง ตอนนี้คือมันไม่ได้หนักแค่ในส่วนของไฟป่า แต่ว่ามันหนักในส่วนของแบบอากาศที่มันแย่มากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
คือถ้า อากาศที่เทียบเท่ากับแม่ฮ่องสอนตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพ เราคงจะได้ประกาศหยุดงานกันไปแล้วมั้งแต่ว่า
อ่า
เพราะว่ามันดันไปประมาณสองร้อยกว่าอะไรครับบางวันเกือบสามร้อยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
แน่นอนว่าพอมันเกิดที่แม่ฮ่องสอนหรือเกิดที่จังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้มีความ อิมแพค มากขนาดนั้นสำหรับเราพวกเราก็พูดตามตรงทุกคนก็ยังออกไปทำงานเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีมันไม่ได้มีภาคส่วนที่เขามีอำนาจขนาดนั้นแบบ
อืม
ลงมาแบบดูแลมากขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นภาคประชาชนภาคเอกชนอะไรเงี้ยครับก็ก็มีภาครัฐด้วยแต่ก็คิดว่ายังอาจจะยังต้องการมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
ประกาศหยุด อืม อืม อืม
มีพี่ที่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่าเรารู้สึกว่าเขาเสี่ยงภัยมากๆเลยอะเพราะว่ามีเพื่อนของน้ำปิงที่พ่อแม่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเสี่ยงชีวิตมากเลยนะแบบมีคน
อืม
เออ
ได้รับบาดเจ็บมีคนได้ได้รับผลกระทบบางอย่างจากการที่ต้องมีควันมีอากาศเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าคนเหล่านี้เขาได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้นได้รับการใส่ใจที่ดีขึ้นในเรื่องของอุปกรณ์หรือส่งเสริมเขาในจุดที่มันแบบจะทำให้เขาสามารถแบบเข้าไปเป็นหน่วยพิทักษ์ไปเป็นด่านหน้าให้เราแทนได้ก็ก็น่าจะดีครับ
อืมตัวคุณแม่ของน้ำปิงเองได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะที่บ้าน
ได้รับครับคนที่บ้านทุกคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ได้รับอากาศที่ค่อนข้างแย่มากแบบ
โอ้
ค่ามันไปถึงแบบสองร้อยสามร้อยกว่าในทุกวันซึ่งมันไม่ได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เดิมทีเครื่องที่มันปรับอากาศมันก็ไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทำงานแค่ในบ้านไงครับ
อืม
คนยังต้องขับรถออกไปแล้วคนภาคเหนือเขาไม่ได้ขับรถยนต์ไงครับส่วนมากก็ต้องขับรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
อืม
อืม
โซมันเข้าไปอย่างเต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็อยากให้หันมาใส่ใจจริงๆคือไม่ต้องรอให้ควันมันไหลมาถึงกรุงเทพหรอกมันถึงจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยน้ำปิงมองว่าไม่ว่ามันจะเกิดที่ไหนในประเทศไทยทุกคนก็เป็นประชาชนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
หวังใจว่านี่ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้รับรู้เนาะเพราะว่าเราเองก็คุยกับคนในพื้นที่ตลอดอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
คือคืออย่างอย่างนั้นที่เราให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ก็คือก็ยังไม่ดับเหรอ
น่าจะพูดได้ประมาณนี้ มีทุกวันครับ
จริงเหรอ
ตอนนี้ส่องในแฮชแท็กก็จะเห็นว่าแบบ
ยังหนักขึ้นเรื่อยๆไหม
โอ้
ขับรถไปตามทางในป่าอะไรเงี้ยมันมันมันไฟไหม้ตลอด
ครับ โอ
ซึ่ง้ มันก็เขาเรียกว่ามันยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแล้วก็น่าจะต้องช่วยกันในหลายๆฝ่าย
อ
อืมซึ่งหลายคนก็บอกชื่นชมว่าน้ำปิงเองอ่ะ
ืม
ครับ
ใช้พื้นที่สื่ออะในการ call out เรื่องเนี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่แบบยังมียอด
ครับ
follow น้อยๆจนถึงตอนเนี้ย
โอ๊ยครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้ำปิงก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเออชื่นชม
อืม
ก็จริงๆเราพูดเรื่องไฟป่ามาหลายครั้งแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าปัญหาที่เราพูดมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ใช่การออกมาพูดให้มันเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนั้นแต่เราแค่พูดในในแง่ของการที่เราเป็นคนในพื้นที่จริงๆแล้วเราก็เจอกับปัญหาจริงๆเราก็พูดออกมาแค่นั้นเราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่พูดแทนเพื่อนๆที่เขาไม่ได้มายืนตรงนี้ครับคนอื่นๆเขาไม่ได้มีไมค์มาจ่อปากน้ำปิงอย่างนี้แต่ว่าน้ำปิงอยากจะพูดเพราะว่ามันมีคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเสียงของทุกคนมีความหมายแหละไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่ทุกคนตอนนี้ที่ที่ดูอยู่ที่กดรีไปกดแชร์ไปอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำให้มันกระจายออกไปเรื่อยๆซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นขั้นต่ำที่เราจะช่วยได้ตอนนี้นะ
อืม
อ่ะ
อืมเรียกว่าสวยทั้งกายและสวยทั้งใจน้ำปิงจ๋ารับไหมประโยคนี้
รับได้ครับ
<laughs>
คือน้ำปิงก็ไม่ได้พูดเองอะนะครับก็มี
เออ
มาผู้สื่อข่าวพูดแต่ว่า
แต่แต่ว่า รับได้เนาะสวย
รับได้ครับ
หน้าตาดีจิตใจดี
Beauty Brain
เออ
Body
เออ
แล้วก็อีกหลาย B
เอ
ว่ากัน
อคือครบจบที่ตัวเรา
เออ
ก็ยังไงขอบคุณพี่ๆชาวเน็ตด้วยครับที่ช่วยกระกระจายแชร์กันต่อไปเนาะเพราะว่า
อืม
ปกติคลิปสัมภาษณ์พวกเรามันมันก็มีคนรีไปอยู่แล้วแหละร้อยสองร้อยห้าหกร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือมีคนเห็นไปแบบไม่แน่ใจว่าประมาณสองล้านกว่าอะไรเงี้ยก็
อืม อืมอืม อืม
ก็รู้สึกว่าโหดีใจมากๆที่คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆและน้ำปิงก็คิดว่าน้ำปิงก็น่าจะไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ถ้าถ้ายังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ยังพอที่จะพูดถึงสิ่งนี้ได้แล้วมันจะทำให้ปัญหามันถูกมองเห็นมากขึ้น
อืม อืม
ก็ดีใจมากๆแหละ
อืมเออน้ำปิงฝากให้กำลังใจทุกๆหลายๆคนที่เจอปัญหาไฟป่าแล้วก็เผื่อใครอยากบริจาคอะไร
อืมอ่ะ
ครับผมก็จริงๆอยากให้กำลังใจพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับน้ำปิงก็รู้ว่าปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบไฟไหม้ป่าแล้วเราจะดับยังไงแต่มันเป็นหาเป็นปัญหาที่ลงรากลึกไปถึงแบบชาวบ้านรู้ไหมว่าถ้าเผาป่าเองแล้วมันมีปัญหาอะไรตามมาหรือมันมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเราจะแก้ยังไงเรามีแนวกันป่ายังไงหรืออะไรซึ่งก็คิดว่าน่าจะต้องไปแก้ปัญหาที่จุดข้างล่างฐานเลยเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะต้องมาพูดสิ่งนี้ทุกปีซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าทุกคนจะฮึดสู้กันในช่วงนี้เนาะที่
อืม
อืม
มันน่าจะหนักพอสมควรเรื่องอากาศด้วยก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีรวมถึงพี่ๆที่กู้ไฟกู้ภัยกู้ภัยที่เข้าไปดับไฟป่าอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ดีแล้วก็ช่วยกันสมทบไปก็ได้ครับตอนนี้ภาคประชาชนของพวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แต่ก็หวังใจลึกๆว่าภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยเหลือมากกว่านี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับคงไม่มากเกินความสามารถแต่คิดว่าถ้าเรา
อืม
priority มันขึ้นมาเป็นปัญหาที่ใหญ่เหมือนกันไม่ต่างจากทุกพื้นที่ในประเทศไทยทุกคนก็จะอยู่กันอย่างดีขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกคนก็จะได้เป็นคนที่ได้รับแบบการมองเห็นอย่างทุกคนน่ะไม่ได้ไม่ได้มีไม่ควรมีใครแบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะเรื่องนี้
อืม โอเคค่
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ โอเค อ่ะน้ำปิงอินเสิร์ต
ร้อนกันไหมครับ?